ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ คือในระหว่างที่ โปรแกรม AutoCAD รันอยู่เนี่ยนะครับ เนื่องจากมันใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเวลาบนเนี้ย Windows มันจะรายงานว่า not responding นะครับ เหมือนกับว่าไม่ มัน hang หรืออะไรจริงๆไม่นะครับ มันยังคงรันต่อไป แต่บังเอิญมันเยอะนะครับ Windows มันก็เลยนึกว่า hang นะครับ โอเค ลองมาซูมดูหน่อย เดี๋ยว นะครับ อันนี้ก็ ในนี้เนี่ยในภาพนี้มันมีทั้งอันนี้ก็ ถ้าเราชี้ไปเนี่ยนะครับ ตัว layer ของภาพเนี่ยก็จะตั้งชื่อ layer สอดคล้อง กับภาพนะครับ อย่างอันนี้ก็ชื่อ Contour Line A นะครับ ก็เป็น Major Line ครับ ส่วนไอ้แดงๆนะครับ Contour เส้นเส้นแดงๆนี่ก็เป็น Minor ก็ตั้งชื่อว่า Contour Line B นะครับ Contour Line B อย่างอันนี้นะครับ Contour Line B ตรงนี้ ครับ ก็สะดวกนะครับ ส่วนไอ้พวกอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองไปดูนะครับ ตั้งชื่อ layer คราวนี้ในภาพนี้นะครับ ในภาพนี้เนี่ยมันจะมี ทั้งตะข่ายสามเหลี่ยมนะครับ Spot Elevation แล้วก็ Spot Number นะครับ อยู่ในนี้เสร็จเลยนะครับ แต่ว่าถูก hidden อยู่ ก็คราวนี้เราก็กลับไปที่โปรแกรม RR นะครับ เมื่อกี้นี้ผมเซฟไว้ นะครับ เนื่องจากไอ พอดีวิดีโอมันหลุดนะครับ พอดีวิดีโอมันหลุด แต่ผมก็เซฟไว้ทันนะครับ คือหมายถึงว่า พอเรา ทำ contour อะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องเซฟนะครับ เซฟไว้ก่อนกันหลุด เพราะว่า contour นี่วันนี้มันเสียเวลามาก นี่นะครับ อันนี้ผมก็ เดี๋ยวผมเซฟใหม่อีกทีก็ได้นะครับ เซฟคราวนี้เวลาเซฟเนี่ยก็ต้องเซฟ เป็น project name นะครับ เพราะว่ามันเป็นงานออกแบบแล้วนะครับเซฟ project name อันนี้พอดีมันพบไฟล์เก่าก็แทนที่ไปเลย คราวนี้ในการเซฟแบบ project name เนี่ยครับ เวลาเปิดเข้ามาเนี่ย มันก็จะเข้ามาอัตโนมัติ ถ้าไม่เซฟ project name เนี่ยมันจะไม่เข้ามาอัตโนมัติ แล้วก็ไม่เขียว นะครับ อันนี้ก็จะไม่เขียวด้วย ลองเข้าไปใหม่นะครับ เราจะเห็นว่า ข้อมูลเนี่ย ถูกเรียกเข้ามาอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองใช้ Microsoft Access ดูบ้างนะครับ ผมก็ new ก็คือเป็น Spot Elevation เหมือนกันแต่อยู่ใน Microsoft Access นะครับ new ก็อันนี้นะครับอยู่ใน Microsoft Access แต่ปรากฏว่าในข้อมูลตัวนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ค่าระดับมันผิดเยอะ ผิดกันทีเป็นพันนะครับ ไม่เป็นไรลองเปิดดูนะครับ เพื่อให้รู้ว่าทำยังไง คราวนี้พอเปิด Microsoft Access มาเนี่ยนะครับ ดับเบิลคลิกตัวนี้ก็จะมี NEZ เหมือนกันนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ Copy NEZ เนี่ย Copy คัดลอกแล้วก็ ไปเปิด ไป Input ใน NEZ เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ Option 1 โอเค แล้วเราก็ ย้ายมานะครับ เราจะเห็นมีหน้าต่างอยู่ข้าง ถูกทับอยู่ ย้ายมานี่ แล้วก็ paste นะครับ แล้วก็บรรทัดบนเป็น heading เราไม่เอา เราก็ลบทิ้งนะครับ เราจะเห็นว่า Microsoft Access เนี่ยกับ Excel เนี่ยก็จะมีตารางทำนองเดียวกัน นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเอาปิดซะ ปิดซะ คราวนี้เราก็เซ็นใหม่ก็เป็น NEZ นะครับ อย่าลืมข้อมูลตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็น NEZ หรือ ENZ อะไรก็แล้วแต่ เซ็นเข้าไป โอเค ก็มี 13,000 นะครับ นะครับ 13,000 จุดสปอต คราวนี้เราจะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่เรียบร้อย นี่เราเรียก อันนี้ แนวแปลนมันชื่ออะไรวะ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ Input รู้สึกแนวแปลนมันจะเป็น เรียกเข้ามา นี่นะครับ ก็แนวแปลนก็เข้ามาเหมือนกัน อันนี้เป็นจุด beginning นะครับ แสดงว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นไม่ใช้นะครับ ไม่รู้ก็ให้มาอย่างนี้ คราวนี้เวลานั่นเนี่ย เราก็ ตีกรอบล้อมนะครับ คือทำขณะนี้ข้อมูลทั้งหมดมีขนาดมีแบบนี้ เดี๋ยวลองซูมดูนะครับ ข้อมูลเป็นยังไง นะครับ เราก็เห็นข้อมูลเนี่ยเป็นสเปะสปะหมดเลย อย่างนี้เนี่ย ความยาวของด้านสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็ไม่รู้แล้วนะครับเราก็ต้องตั้งให้ยาวไว้หน่อยใช่ไหมครับอย่างอันเนี้ยระยะห่างของโหนดมันเยอะนะครับ อย่างตะกี้เนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นมีระเบียบเราก็จะพอประมาณได้นะครับแต่อันนี้มันสเปะสปะ ซูมออกมา อันนี้ shift นะครับกด shift ค้างไว้แล้วก็คลิกนะครับเพื่อสร้างกรอบล้อม นะครับเพื่อสร้างกรอบล้อม ล้อมข้อมูลที่ต้องการคือเรากำลังจะประมวลผลเฉพาะ ภายในกรอบนะครับภายในกรอบโปรแกรมก็เรียกว่า boundary ภายใน boundary นะครับ คราวนี้ข้อมูลของกรอบนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับก็จะอยู่ในนี้ นะครับคราวนี้เราไม่ชอบกรอบนี้เราก็เคลียร์ใหม่นะครับเคลียร์ แล้วก็ มันก็ว่างนะครับเราก็ทำใหม่กด shift ค้างไว้นะครับกด shift ค้างไว้ สมมุติเอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน คราวนี้เราจะแก้เอาแก้นี้เราไม่ชอบเราก็มันเป็น node ที่2นะครับเราก็คลิกใหม่มาอยู่ตรงนี้ แก้ไปอยู่ตรงนี้นะครับ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเร็วหน่อย โอเคสมมุติ เราจะพิจารณาในกรอบนี้ นี่เราก็ย่อนะครับ ต่อไปตอนนี้ซูม boundary แล้วนะครับตัวนี้คือเราจะซูมเฉพาะ boundary นี้ข้างนอกเราไม่ดูนะครับก็ซูม boundary มาคลิกที่นี่ มันก็ถามว่า ถ้าใส่ A ลงไปเนี่ยก็ซูมทั้งหมด นะครับ ถ้าใส่หมายเลขของกรอบ เราสามารถสร้างกรอบได้หลายๆกรอบนะครับแต่จะไม่กล่าวถึงตอนนี้เราสร้างแค่กรอบเดียว boundary เดียว ก็ซูมเฉพาะ boundary เบอร์1ก็คือของเราก็คือเบอร์1นะครับ ก็โอเค มันก็จัดการลบอะนะครับลบข้อมูลข้างนอกออก ก็เอาเฉพาะภายในกรอบนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็ มาตั้ง เราจะสร้างสามเหลี่ยมใช่ไหมครับอันนี้เราจะสร้างสามเหลี่ยมอีกแล้วลองมาดู อันนี้ตั้งไว้100ดีแล้วตั้งไว้เยอะๆดีเพราะว่าโหนดมันห่างกันมากน้อยอะไรเราก็สุดที่จะเดา เปอร์เซ็นต์ก็ 80% อันนี้ accuracy ก็ เอา คือโหนด ห่างกันน้อยๆเกือบทับกันก็ลบทิ้งนะครับถ้าน้อยกว่า1เซนลบทิ้ง Contour line ตั้งไว้1เมตรนะครับ minor major ก็5เส้น5เส้น5เส้นก็เป็น major ทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ Right of Way รู้สึกมันจะ auto ให้นะครับ มันเช็คดูแล้วหรือไง นะครับ ไม่เป็นไร ตั้งสมมติ 50 เมตรทางซ้าย ทางขวา 50 เมตรนะครับ สมมุตินะครับ พอเรียบร้อยแล้วเราก็ย่อนี้เราก็ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวก่อน Angle แล้ว Contour แล้วก็โอเคนะครับ เราก็มา generate angle ใหม่นะครับ ก็โอเค สแกนไหมโอเค สแกน อันนี้ก็ พักกันวิดีโอไว้นิดนึงนะครับ พักวิดีโอไว้นิดนึงเดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่ ขณะนี้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า spot เนี่ยจะเหลือ 12,000 แล้วนะครับ คือมันอยู่ข้างนอกลบไป นะครับ ขณะนี้เนี่ยนะครับเรากำลังทำ สร้างตะข่ายสามเหลี่ยม ของบางส่วนนะครับ บางส่วนของข้อมูลนะครับ บางทีเรามีข้อมูลเยอะๆแต่เราจะต้องการทำบางส่วนของมัน เราก็สร้าง boundary ล้อมกรอบเอาไว้นะครับ จะทำ ตรงไหนก็ล้อมกรอบตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของมันนะครับสำหรับขณะนี้ ตอนนี้ก็กำลัง นะครับกำลังสร้างละนะครับ สีน้ำเงินนี้ก็คือ ตะข่ายสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะสังเกตเห็นว่ามัน อันนี้ไปต้อง10 นาทีแล้วนะครับ ประมาณ เกือบ10 นาทีแล้วยังได้แค่นี้เอง มันช้า มันสเปะสปะนะครับ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราทำบางส่วนของมัน นะครับทำให้มันช้า ขณะนี้เนี่ยบางที บางคนไปตั้ง Windows ไว้นะครับว่า ให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าก็พอถึงครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเนี่ยให้ปิดเครื่องหรือดับหน้าจออะไรพวกนี้ นะครับ ก็โปรดทราบนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้อย่างเงี้ยนานๆเมาส์มันไม่เคลื่อนที่เนี่ย พอถึงเวลามันดับไปเลยไม่ได้อะไรเลยนะครับ เปิดมาอีกทีมันเลยไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้20ประมาณ 25% สำหรับการเซฟนะครับถ้าเราไม่ตั้งชื่อเป็น Project Name นะครับ นามสกุลมันจะเป็น.con นะครับ ก็ย่อมาจาก Contour ถ้าเราไม่ตั้งชื่อ Project Name เนี่ยนะครับ มันจะไม่ส่งข้อมูลตะข่ายสามเหลี่ยมนี้ ไปยังรายการออกแบบซูเปอร์หรือรายการออกแบบวางแนวแปลนอะไรพวกนั้นนะครับ มันจะไม่ส่งไป คือโปรแกรมตัวนี้เนี่ยพอสร้าง contour เสร็จมันสร้างสามเหลี่ยมเสร็จ มันจะส่งข้อมูลตะข่ายสามเหลี่ยมไปยัง รายการออกแบบแนวแปลนนะครับ หรือซูเปอร์หรืออะไร spiral อะไรพวกนี้มันก็จะไปแสดง contour ในนั้นได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่ตั้งชื่อเป็น Project Name ไม่ save เป็น Project Name เนี่ยมันจะไม่ส่งไป นะครับ ตอนนี้ contour สมมุติเราสร้างในนี้ได้เนี่ยนะครับ โปรแกรมจะส่งเฉพาะข้อมูลตะข่ายสามเหลี่ยมไปนะครับ แต่ไม่ส่งเส้น contour ไป เนื่องจากว่า คือเราต้องไปสร้าง contour ใหม่ในรายการนั้นนะครับ โดยอาศัยตะข่ายสามเหลี่ยม จากรายการ contour เนี่ย นะครับ เราต้องไปสร้างเส้น contour ใหม่ ก็เนื่องจากว่า contour ในนี้เรา เป็น contour ที่เอาไว้โชว์ทั้งเส้นนะครับ บางทีเรา contour interval เราก็ อาจจะเซตไว้ห่าง 2 เมตร หรือ 5 เมตรอะไรเนี่ยห่างหน่อยนะครับ เพราะมันเยอะ คราวนี้พอไปในรายการออกแบบ นะครับ รายการออกแบบวางแนวแปลนอะไรพวกนั้น เราอยากจะได้ contour interval นะครับ ที่แตกต่างไปจาก contour ของแนวแปลนทั้งเส้นเนี่ยนะครับ เพื่อในการเอาเพื่อความละเอียด หรือบางทีมันในนี้มันหยาบเกินไป หรือมันละเอียดเกินไป พอไปในการออกแบบมันก็อาจจะดูยาก เพราะฉะนั้นโปรแกรมจะไม่ส่งเส้นไปให้ไปสร้างใหม่นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบอะไร contour interval เท่าไหร่ก็ไปสร้างกันในนั้นนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นาน เพราะการสร้าง contour เนี่ย มันไม่ช้า มันช้าตรงการสร้างตะข่ายสามเหลี่ยมนะครับ อย่างอันเนี้ยเรากำลังสร้างตะข่ายสามเหลี่ยมจะเสียเวลา นะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ มาดูที่คำสั่งนี้นะครับ อันเนี้ยเป็นการสร้างเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเป็นการสร้าง NGL นะครับ ตามแนวแปลนที่เรา input ไปในนี้อาจจะเป็นแนวแปลนออกแบบก็ได้สำรวจก็ได้นะครับ อันนี้จะไม่ใช้นะครับ เพราะเราจะไปใช้ในรายการออกแบบแนวแปลนเลยนะครับ ให้มันสร้าง NGL ตามแนวแปลนที่เราออกแบบตอนนั้น ในนี้จะไม่ใช้นะครับ แต่ก็สั่งได้แต่ไม่ใช้ มันยังมีคำสั่งหลายอย่างในนี้นะครับ ที่จะไม่กล่าวถึง นะครับ ผมจะบอกเพียง วิธีใช้คำสั่ง เอาไว้สร้าง contour ที่เราสามารถเอาไว้ใช้งานได้นะครับ ถ้ากล่าวละเอียดมากจน advance มากมันก็ดีครับ แต่ว่าพอนานๆไม่ได้ใช้พอ advance พวกนั้นบางทีไม่ค่อยได้ใช้พอไปสักพักหนึ่งลืมละ ผมยังค่อนข้างจะลืม แต่ถ้าใครอยากรู้นะครับ ก็ไปดูในคู่มืออีกแล้วนะครับ ไปดูในคู่มือการใช้ manual ส่วนคำสั่งนี้นะครับ stop นี่ก็หมายถึงว่าหยุดนะครับหยุดการทำงานหยุดประมวลผล แต่ถ้าเราคลิกไปเนี่ยบางทีมันไม่ค่อย work อ่ะมันไม่ค่อยติด ที่มันไม่ติดเนี่ย เนื่องจากว่าขณะนี้โปรแกรมกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดของมันละ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่แวะมาให้ มารับคำสั่งใดๆเขาเรียก interruption นะครับมันจะไม่ interruption มารับคำสั่งใดๆแต่ถ้าผมจะสั่งให้มัน interruption ก็ได้ แต่การสั่งให้ interruption เนี่ย โปรแกรมจะหยุดนิดนึงนะครับหยุดประมวลผลนิดนึงแล้วไปดูซิมีคำสั่งอะไรไหมอย่างนี้นะครับมันก็ยิ่งทำให้ช้าเข้าไปอีกนะครับผมเลย ไม่มี interruption นะครับไม่มี interruption แต่ถ้าคลิกไปบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ติดเองนะครับ เพราะบางทีมันจะอาจจะหยุด refresh อะไรปุ๊บมันก็เป็นจังหวะที่เราจะได้ คราวนี้มันช้าอย่างเงี้ยเราคงก็ต้องรอนะครับก็ไม่มีทางอื่น นอกจากซื้อเครื่องใหม่ที่มันเร็วกว่านี้นะครับอันนี้ Core i3 นะครับ Core i7 ก็อาจจะเร็วกว่านี้สักเท่าหนึ่งหรือ2เท่า นะครับ มาดูที่อันนี้หน่อยนะครับอันนี้ที่ node ของ boundary เนี่ย อันนี้มันก็บอกว่า node หมายเลข4วงเล็บ1ก็คือ node หมายเลข4ของ boundary กรอบที่1นะครับในกรณีที่มีหลายๆกรอบมันก็วงเล็บเป็นกรอบที่1ที่2ที่3แต่เราใช้แค่กรอบเดียวพอนะครับก็พอใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาได้80แล้วนะครับ 80% ความสำคัญของรายการ contour เนี่ยนะครับหัวใจของมันจริงๆก็คือตาข่ายสามเหลี่ยมนะครับ ส่วนเส้น contour นั้นเอาไว้แสดง ใน AutoCAD นะครับ หรือเอาไว้แสดงในเวลา วางแนวแปลนนะครับ แต่ว่าเวลาเรา จะสร้างภาพรูปตัดตามแนวออกแบบนะครับหรือตามแนวแปลนใดๆเนี่ย นะครับโปรแกรมจะใช้ ตะข่ายสามเหลี่ยมนะครับมาสร้างเป็นรูปตัดอาจจะเป็นรูปโปรไฟล์ของ NGL หรือรูปตัดของ NGL รูป NGL section หรือ NGL profile เนี่ย โปรแกรมจะ ประมวลผลคำนวณจากตะข่ายสามเหลี่ยม โปรแกรมจะไม่ใช้ contour line มาสร้างเป็นรูปตัดนะครับ เนื่องจากว่า Contour line เนี่ยนะครับ ถือเป็นข้อมูลเป็น secondary เป็นข้อมูลชั้น2นะครับ ซึ่งเกิดจากตาข่ายสามเหลี่ยม นะครับเพราะฉะนั้นเราเอาข้อมูลชั้น2เนี่ยมาทำรูปตัดเนี่ยมันก็ความแม่นยำก็ลดลงนะครับ โปรแกรมจึงใช้ตาข่ายสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ มาคำนวณรูปตัด ซึ่งถือเป็นข้อมูลที่ดีกว่า เนื่องจากได้จาก spot elevation จากสำรวจโดยตรงนะครับ ส่วน contour นั้นเป็นการลากเส้นนะครับ ลากเส้นเชื่อมเชื่อมเชื่อมมันก็ accuracy มันก็ ต้องลดลงน้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราได้ตาข่ายสามเหลี่ยมเสร็จเนี่ยเราไม่สร้าง contour เรายังสร้างรูปตัดได้เลยนะครับ โปรแกรมยอมนะครับ ไม่สร้าง contour แต่มีตาข่ายสามเหลี่ยม ก็สามารถจะ generate section NGL section หรือ NGL profile ได้นะครับ อันนี้ก็รออีก สัก10นาทีได้มั้งหรือ5นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว คือค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ความจริงมันน่าจะสัก 98 99 แล้ว แต่บางทีมันก็ประมาณนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ประมาณ บางทีมันก็ ไม่100%มันก็ไม่ถูกต้องนักนะครับ อันนี้จบแล้วนะครับ 100%ละ แต่ว่าก็ใกล้เคียงนะครับ อันนี้เป็นการประมาณ ก็ใช้เวลาไป1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมง4นาทีนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Core i7 ก็อาจจะเหลือครึ่งชั่วโมง นะครับ ก็โอเค ปิด นะครับ ปิดหรือโอเคก็เหมือนกัน นี่เราก็มาซูมดูนะครับ ตะข่ายสามเหลี่ยม ดูสักหน่อยมันทำต้องนาน นะครับ อันนี้ก็เป็นตะข่ายสามเหลี่ยม อันนี้ก็ซูม all นะครับ ซูม all เสร็จแล้วต่อมาเราก็ทำการ generate contour on screen ใช่ไหมครับ บนจอภาพ นะครับ โอเคนะครับ โอเค อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้มันประมวลผลเร็วขึ้นก็คือ ปิดโปรแกรมอื่นนะครับ ปิดโปรแกรมอื่นๆให้หมดแม้แต่ การเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตก็ยกเลิกการเชื่อมต่อก็จะช่วยได้บ้างนะครับ ช่วยได้บ้าง อันนี้มันก็การสร้าง contour นี้จะไม่ใช้เวลามากนะครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค เราก็ลองซูมดูนะครับ ลองซูมดู ครับ ก็ได้ contour นะครับ ก็คล้ายๆกับรูปตะกี้นะครับ คราวนี้มันมีสามเหลี่ยม เราก็ปิดสามเหลี่ยมก็มาที่วิวนี่นะครับ มาที่วิวนี่ ก็ปิดตะข่ายสามเหลี่ยมนะครับ เอาเช็คออก เอา spot ออกนะครับ แล้วก็ refresh นี่นะครับ ถ้าไม่ refresh มันก็ยังไม่ทำนะครับ มันรอให้เราเลือกรายการครบก่อนนะครับ โอเค คราวนี้เราก็ซูมออกอีกนะครับ ตอนนี้เราก็มาสร้างให้ AutoCAD ใช่ไหมครับ Generate Contour Line for AutoCAD นะครับอันนี้ปุ๊บ โอเค พบไฟล์เดิมชื่อ 2D โอเคเรานะครับ เดี๋ยวเราพอสร้างให้ AutoCAD เสร็จเราก็ไปเปิด 2D Contour แต่ในนี้ผมจะไม่เซฟนะครับ เพราะตะกี้เซฟไปโดยใช้ NEZ Data จากใน Excel ไปแล้วนะครับ อันนี้จากนี่เป็นการอยากจะแสดงให้รู้ว่าเราสร้างบางส่วนนะครับของข้อมูลก็ได้ สร้าง contour บางส่วนของข้อมูลก็ได้ ในกรณีที่ข้อมูลมันแบบมีเกินมาแล้วก็ไม่สมบูรณ์ เราก็เลือกเฉพาะตรงที่สมบูรณ์นะครับ หรือตรงที่โครงการของเราต้องการนะครับอันนี้ก็กำลังสร้างให้ AutoCAD ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปเปิด AutoCAD นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้คำสั่งนะครับ ดูรูปตัดตามแนวนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้สำคัญอะไร แต่เดี๋ยวจะสงสัยว่าคืออะไรลองเรียกดูนะครับอันนี้ขนาดนี้ก็อยู่ที่สเตย์15800 สมมุติว่าถ้าเราที่จุดเริ่มต้นเนี่ยบางทีเราจุดเริ่มต้นเราเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่า contour เราอยู่ตรงนี้นะครับตะข่ายสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ตะกี้เราสร้าง boundary เลยไปหน่อยนะครับ ก็คือลึกเข้าไปเราเลยไม่มีแถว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 ต้นต้น stay เลยไม่มีข้อมูล พอสั่งนะครับ สั่งเดินหน้าไปตรงเนี้ยมันก็บอกว่าอยู่นอกขอบเขตข้อมูลสามเหลี่ยม เราก็ต้องไป stay ไกลๆหน่อยนะครับ อยู่แถวๆนี้ นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีข้อมูล เราก็เอาสัก 154000 นะครับ มันก็จะมีข้อมูลปุ๊บมันก็จะตัด นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่มันนี่เลย คราวนี้เราสั่ง Dynamic นะครับ ให้มัน ไปเอง เอา Dynamic ปุ๊บ มันก็ไปแล้วนะครับ ตัดไป อันนี้ก็เป็นรูปตัดตามนี้ โอเค คราวนี้เราก็ stop นะครับ คราวนี้ผมอยากจะตัดเองนะครับ ผมก็เอา Control แล้วคลิก เดี๋ยวก่อน ข้อมูลจุดพิกัดนี้ทั้งสิ้น ต้องการเพิ่ม ข้อมูล cancel เดี๋ยว line AB line AB นี่นะครับ เราเลือกหมายถึงว่าเราจะขีด line AB แล้วดูรูปตัดตามแนว AB นะครับ คลิกซ้ายนะครับ เป็นจุดแรก ตอนนี้คลิกขวาก็จะเป็นจุด B นะครับ ครับ มันก็ นี่นะครับ ตามแนว AB แล้วเราคลิกขวาตรงนี้จุด B ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถดู รูปตัดตามแนวต่างๆได้ โอเค คราวนี้เรา ปิดนี่แล้วเราไปดู AutoCAD แล้วนะครับ ดูซิมัน ก็ unit ก่อน อันนี้ผม unit ไปแล้วนะครับ สั่งไปแล้ว ก็ตัวนี้นะครับ วันเวลานี้ Open นะครับ แล้วเดี๋ยวพอมันขึ้นสมมติมันขึ้น not responding ตรงนี้เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็แปลว่ามันวิ่งอยู่นะครับ อย่าไปตกใจว่ามันแฮงนะครับ เราก็รอให้มันเสร็จ นะครับ อันนี้ผมปิดวิดีโอไว้ก่อน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รูปเหมือนใน RR นะครับ ไปดูที่ RR ก็จะได้รูปนี้เหมือนกันนะครับ คราวนี้เราลองซูม นะครับ จะบอกอะไรนิดหน่อย นี่นะครับ บริเวณขอบขอบเนี่ยนะครับ ขอบขอบของ contour เนี่ยนะครับ ขอบขอบอันนี้ริมขอบเนี่ยนะครับ ขอบขอบอย่างนี้ บางครั้งเนี่ยมันก็จะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากเราใช้ด้านของสามเหลี่ยมยาวปุ๊บมันก็กระโดด มีการกระโดดจากจุดนี้ไปฝั่งนี้อะไรเงี้ย ถ้ายาวมากๆมันกระโดดไปนี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณที่ขอบขอบเนี่ยนะครับ ขอบขอบเนี่ยก็จะ คาดเคลื่อนนิดหน่อย เวลาสร้างรูปตัดมาบางทีเราก็จะได้ที่ปลายเส้น NGL เนี่ยบางทีเอ๊ะดูแล้วมันหักหักยังไงนะครับ ก็อาจจะมีการแก้ไขด้วย manual นะครับ ไปเปิด NGL Data Editor แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่สร้างนะครับ แต่ถ้าสร้างแล้วบอกไว้ก่อน เพราะบริเวณขอบขอบเนี่ยขอบขอบข้อมูลเนี่ยจะเกิด error เนื่องจาก เราเก็บได้จุด spot เนี่ยเรามาอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ เรามันจะต่อไปมันก็ต่อไม่ได้มันก็บางทีก็หักนิดหน่อย ก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ อันนี้เราก็ปิด AutoCAD ละอ๋อเดี๋ยวปิดยังไม่ปิด เดี๋ยวเพื่อจะดูอีกครับ อันนี้ถ้าเราจะเซฟอีกก็ได้นะครับ แต่เซฟปุ๊บเราก็ตั้งชื่อ new name นะครับ จะได้ไม่ไปทับตะกี้เราตั้งนี่ project name นี่เราก็ เอาอะไรดีอะ วงเล็บหนึ่งก็ได้ขีดหนึ่ง นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยววันหลังอยากจะเรียกไอ้ที่มันได้จาก Microsoft Access เราจะได้เรียกได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ ตอนนี้ก็หมดนี้เดี๋ยวในตอนต่อไปเจ๊ก็จะพูดวิธีสร้าง contour จาก NGL Data ซึ่งดีกว่านี้นะครับ NGL Data เราตรวจสอบข้อมูลได้นะครับ โอเคนะครับ